สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิชาค่ะ อายุ 46 ปีนะคะ เป็น แม่ป่วยเป็นโควิด-19 อะค่ะ แต่ว่าต้อง อาศัยอยู่บ้านเดียวกันนะคะ แล้วต้อง กักตัว รอแม่เข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลยังไม่มารับก็กักตัวกันอยู่ 3 วันนะคะ แล้วเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงสูงก็ติดต่อไปที่สายด่วนแพทย์แผนไทยช่วยชาตินะคะ คุณหมอแพทย์แผนไทยก็ส่ง ยาสมุนไพรมาให้ รับประทาน ก็คือไปตรวจแล้วมันไม่พบเชื้อค่ะ แต่ก็ทานยาสมุนไพรจันทลีลา ปะสะฟ้าทลายโจร แล้วก็ ยาห้ารากอะค่ะ แล้วหลังจากที่ทานไปเนี่ย ก็ไปตรวจก็ไม่มีเชื้อนะคะ แต่ว่าก็ทานจนครบตามที่คุณหมอได้ แจ้งไว้ แล้วอาการที่ดีขึ้นที่เห็นชัดก็คือ ก่อนนี้เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ แพ้อากาศอะค่ะ แพ้ฝุ่น แพ้อากาศ นอนห้องแอร์จะหายใจไม่ออก คัดจมูก คันจมูก แต่พอทานไปจนครบแล้ว อาการที่คัดจมูก คันจมูกก็หายไป ก็หายใจได้โล่งขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอแพทย์แผนไทยมากค่ะ